สวัสดีครับพบกับรายการจินตนาการหรรษานะครับ วันนี้เนี่ยครับ ผมจะมาวาดเมลิโอดัสนะครับ พอดีผมไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่นะครับว่า เมลิโอดัสเนี่ยครับเป็น ตัวละคร อะไรนะครับ น่าจะเป็นพระเอกนะครับ เมลิโอดัสเนี่ยครับเออ พอดีผมก็วาดตามคำขอคนดูนะครับ เนี่ยครับเมลิโอดัสนะครับ พอดีผมไม่มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าผมไม่รู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยดูหนังเกี่ยวกับ แบบนี้อยู่แล้วครับ ถ้าใครสนใจอยากซื้อสติกเกอร์ไลน์ของผมเนี่ยครับ ก็ กดใต้คลิปได้เลยนะครับ